ขอบคุณครับขอบคุณครับ แม่มีแต่คนคุ้นเคยทั้งนั้นเลยนะครับวันนี้ ไม่รู้จะให้แอบหลังเวทีทำไมก็ไม่รู้ แอบไปก็เท่านั้น ขอบคุณครับ ฮะคนไหนไม่คุ้นเคย น้องโบ ขอบคุณครับอันนี้โต๊ะหน้านี่ VIP หรือไง ฮะ1 2 3 4 5 6 6 5 6 6 คน ต้องผ่านตังค์เขา คุณนะ ฮะมาต่อเลยจ้ะแม่ขอบคุณครับขอบคุณครับนี่แหละ วันนี้มีแต่หน้าม้าหน้าม้าเนาะ นะน้องโบไปไหนน้องโบโบนี่ไหม น้องวันเสาร์ ครับ ทำอะไรมา อะไรนะ ทำไมหล่อขึ้น หนูก็เข้าคลินิกมั่งตามเรื่องปกติ หนูก็ต้องโดนเข็มโดนอะไรมั่ง ดังนั้นหนูโซมไง ใช่แต่ยังไม่เคยฟังใช่ไหมหนูเล่าให้ฟังแล้วที่นู่นที่เทอร์มินอลที่ไปเจอคุณลุง ใช่ป่ะ วันนั้นน่ะหนูสภาพหนูดูไม่ได้เลย หนูเลยต้องโกหกคนอื่นว่าหนูไม่ใช่นักร้อง ใช่ อันนี้ฮะ คนหน้าคล้ายบอกเขาหน้าคล้ายเฉย ลุงรู้แล้วป่านนี้ต้องขอโทษลุงด้วย ที่โกหกวันนั้นเพราะว่าสภาพดูไม่ได้จริงเหมือนลุงสภาพเหมือนลุงเลย สภาพคล้ายๆกับลุงเลย ใช่อ่ะมาต่อเลยฮะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับแหม หอบเลยนะ หอบแล้วไม่เหมือนตอนอนุบาลเลย ไม่เหมือนแล้วนี่ก็หลายกี่ปีแล้วไม่รู้17 ปีแล้วนะครับแต่ครูเกตยังดูสาวยังดูสวยอยู่ ด้วยสัดส่วนที่40 40และ40อ่ะไม่ใช่ เฮ้ยบาปกรรมมากนะ บอกเพลงที่บอกเลยเพลงโปรดแม่ตุ๊กอ่ะครับ แล้วลูกรู้เรื่องตอนที่เราไปเมาหมดที่หน้าเวทีตรงนั้น ไม่รู้จะได้ไม่ต้องบอก ไม่รู้จะได้ไม่ต้องบอกไง ไม่บอกไม่บอก
เดี๋ยววันที่24แม่ไปมาใหม่
ไปเมาใหม่แล้ว
24 ปีเดือนหน้า
เดือนหน้าเมาใหม่
สวนแตง
สวนแตงไปเมาที่สวนแตงเลย โอเคจะได้เตรียมรอพอไว้ให้ ลูกไม่รู้ลูกไม่รู้หรอกรู้แค่นี้ลูกรู้อะไรล่ะไม่รู้
ไปเคยให้ตังค์แล้วไหมไม่เคย
แม่ไปเคยให้ตังค์อันไหมไม่เคย ไม่เคยไม่เคยไม่เคยให้น้อย นี่ทองเล็กลงทองเล็กลงเล็กลงเรื่อยเลย เมื่อก่อนเราเส้นโตใช่ไหมพี่ เส้นโตเลยลูกสาวรู้ดีเส้นโตเลย เล็กลงเล็กลงเล็กลงเรื่อย ขูดไปขายไงขูดไปขาย ขูดไปขาย มาต่อเลยน้องโบ สวัสดีครับคุณแม่ครับโอ้โหขอบพระคุณครับ ดูทีวีทุกวันเลยนะถ่ายรูปไหมล่ะถ่ายรูปกันไหมล่ะถ่ายรูปสิถ่ายรูปถ่ายรูป เดี๋ยวมาใกล้หนูเลยใกล้หนูนะหนูฉีดยาแล้วหนูไม่กัด ขอบคุณครับไปทานข้าวเหรอครับ ไปทานข้าวอ๋อโชคดีได้เจอกัน ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณพี่ด้วยครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ พี่เขากวักมือเรียกพี่อ่ะ นั่นแหละพี่อ่ะพี่ก็ไลน์เขาเรียกอ่ะ ขอบคุณครับขอบคุณยายด้วยนะครับ งานเราชิวๆครับใครเข้าออกสบายๆนะ ไม่มีตรวจบัตรนะ ไม่มีอายุไม่ถึงก็ไม่แต่อายุเกินนะฮะ ไม่ใช่คนอื่นไงเลยสาวๆทั้งนั้นพูดถึงคนอื่น
วันเกิดแม่ตุ๊ก
อะไรนะฮะ
เดินไปรับข้างนอกค่ะ
โปรดใช้ความสงบนะครับทุกท่านนะฮะ ให้เขาเคลียร์ก่อนครับ เราดูสถานการณ์ก่อนถ้าไม่ดีหนูวิ่งเข้าหลังร้าน
ตอนนี้แม่ไม่ดูเลยอ่ะ
นะ ขอเพลงอะไร มาร้องเอง มาขอเพลงอะไรนะจือบอ ร้องไงนะ ร้องไงนะ ไม่ใช่ท่านนี้เหรอ เมาพี่ชายเมาเหรอวันนี้ เมาแล้วนะ ยังไงเนี่ย ฮะ ร้องเลยดีกว่าร้องต่อไปเลย ขอบคุณครับ ขอบคุณครับอ่ะอีกเพลงนึงมา ขอบคุณครับ นี่แหละคนนี้แหละไปหลงที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาตามหาเขานะครับ นะเขาตามหาครับพูดชื่อเขารู้เลยว่าเราเป็นใครหลงที่ญี่ปุ่น ชื่ออะไรครับ
แม่อัน
นี่ก็แม่อั้นทั้งนั้นนะทุกคนนะ ขอบคุณครับแม่ ขอบคุณครับ นิ้วตัวอะไรมาแม่ เล็บฉีกเวลาแม่โชว์แผลแม่อย่าโชว์นี่นะ แม่โชว์5 นิ้วนะแม่อย่าโชว์นิ้วเดียวนะ นะครับเดี๋ยวจะได้แผลเพิ่มใช่ไหมนะครับ มาต่อเลยฮะ ขอบคุณอะไรด้วยครับ มาครับมาครับ
เอาบากระเปค่ะ บากระเป
แม่มาเหมือนเวทีมันใหญ่อะนะ
มาไม่หมด
โอเค หนึ่งสองสาม โอเคครับ เรียบร้อยจ้ะแม่ขอบคุณครับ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 แม่
หนูมอบให้หนูนะ
ล้มเหรอแม่ ไม่ล้มไม่ล้ม
อยากนั่งแถวนี้น้องๆไม่นั่ง อายุเกิน ตัวหน้าเขาให้เขาอายุน้อย ไม่มันไล่บอกยายไปนั่ง
เขาจะเป่าเค้กก่อนไหม
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
ขอให้ร่างกายแข็งแรง ขอ
ขอให้อวยพรเงียบๆอวยพรในใจ
ไม่แม่อยากบอกว่าแม่อยากขาหายอยากอยู่กับไรอันเป็นนาน
โอเค เห็นลูกสาวตัวเองไหม ไม่มีลูกเลยวันนี้ลืมไปแล้ว ใช่ ครอบครัวแม่ตุ๊กขึ้นมาหน่อยครับครอบครัวแม่ตุ๊กครับ จ้ะลงข้างล่างได้หมดนะแม่ครอบครัวแม่ตุ๊กเชิญเลยฮะ มาเลยมาเลย ครอบครัวเชิญเลยฮะ เนี่ยแบ่งฝั่งบ้างแบ่งฝั่งบ้าง
สามคน
แม่พูดอะไรหน่อยสิ
จ้ะ
ใช่ ข้างบนหมดเลยครับหมดเลยข้างบนหมดเลยบนหมดเลย
ไปอยู่ข้างหลังแม่เดี๋ยว
คนหลังไม่เห็น
คนนี้มาข้างหน้า คนนี้มาข้างหน้า แม่เคยอยากถ่ายคนเดียวไหม
หนูย่อหน่อยก็ได้
อ่า
ทุกคนลงไม่ตุ๊กลงมาทุกคนถ่าย
โอเคมาครับ โอเคครับ ยังไงต่อครับ
ตรงนี้ตรงนี้ มองกล้องอีกทีลูกมอง
อีกทีครับอีกทีหนึง โอเคขอบคุณครับขอบคุณญาติครับ อันนี้เป็นงานคุณปกตินะครับ
แม่คะแม่ปกตินะ
ปกติใหญ่ปกติเล็กครับ
มาสิมา
ปกติเจอนะ
มาสิมาเดี๋ยวแม่แอลจะอยู่นาน
นั่งนั่ง
แม่แอล ไม่งั้นไม่เห็น
น้ำปลารู้ทัน
ไม่เป็นไรก็ไม่เป็นไร สมใจแล้วลงดีกว่า
ไหวอยาก
จุดประสงค์ไม่ใช่นั้นน่ะ
กลัวโดนแกล้งเลย
แม่ไปยืนฝั่งนี้
แม่เลยฟันเหยิน
แม่นั่ง แม่เล็กไม่เห็น ภูเก็ตไม่เห็น
เห็นแม่อังไม่ตัดกล้อง
ภูเก็ตไม่ต้องย่อ
พอไม่ไรบอกด้วยพอไม่ไรบอก พอไม่ไรบอกแม่
ไม่ใช่เดี๋ยวเขาเห็นไม่เห็นนะ
ขอบคุณครับโอเคครับ แข็งแรงนะครับ ได้ไหม ครับ
มี FC ใหม่มาค่ะเนี่ย
ให้แม่ตุ๊กแข็งแรงแข็งแรงนะครับแล้วก็ขอบคุณแม่ตุ๊กที่มาสร้างสีสันหน้าเวทีตลอดเลยนะครับขอให้แม่ตุ๊กอยู่กับหนูนานๆนะครับอยู่กับพวกเรานานๆนะครับ หายไวนะแม่นะครับ จ๋า ถ่ายรูปกับแม่ตุ๊กสองคน ไม่สนใจของเลยเอาทิ้งเอา
หนึ่งสองสาม
ขอบคุณครับแม่ขอบคุณครับ
แม่เขามาทานข้าว
ครับขอบคุณครับแม่ ไม่มาทานข้าวเหรอครับขอบคุณครับ มาจากประจวบเลยขอบคุณครับขอบคุณครับ
แม่โชคดีมากเลยค่ะ
ขอบคุณครับแม่ขอบคุณครับขอบคุณครับถ่ายรูปถ่ายรูปครับ ขอบคุณครับ ลูกสาวเหรอครับ ลูกสะใภ้ จบแล้ว ไม่ใช่เห็นน้องตั้มมอง เห็นน้องตั้มมองไงขอบคุณครับก็เลยถามให้จ๋า เจ้าภาพสามคน ถามไว้เผื่อ ฮะถามเผื่อไว้ เผื่อน้องตั้มน้องตั้ม ขอบคุณครับขอบคุณเจ้าภาพทั้งสามท่านครับ ขอบคุณครับ อะไรอะไร อะไรนะ เลิกเป็นคนอย่างนี้ ขอบคุณครับ เห็นเราผู้ใหญ่เยอะแยะ ไม่มีสัมมาคาราเมลเลย มาคารวะก็คือ อะไรอ่ะ ไฟตกเหรอ ไฟตก ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ครับ ขอบคุณครับผอครับ ครับ ครับ อีกเพลงหนึ่งมาเลยครับ ดวงจันทร์ไม่มีครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับนะผมเมื่อกี้กำลังยิ้มมีความสุขเลยครับเหลือบไปเห็นตากล้องคนใหม่ เขาเรียกว่านักล่ารอยยิ้ม หายไปเลยรอยยิ้มหายไปเลย ฮะ หายไปเลย ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ อ๋อเหรอครับอ๋ออีกเหรอฮะ อ๋อ ไม่อายบ้างเหรอพี่ ขอบคุณครับ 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 สถานการณ์ไร้หลังให้แม่ฟัง พี่มีคาราโอเกะสถานการณ์ไร้หลังไหมครับเอาสักหน่อยครับ โปรดอยู่ในความสงบครับ อายะใจเย็นนะครับอายะ แล้วก็ที่จริงที่เขาขอมาเพลงรักเธอนิรันดร์นะฮะ มาเลยครับ เสียงแห้งมากเลยพี่ หนูอัดเพลงแต่เช้านะวันนี้ อ่ะโบเอ้ยโบได้กินนะ โบ น้ำ ก่อนไปเพลงสุดท้ายนะฮะเห็นคุณพี่ท่านนี้ต้อง ดาวเอ๋ยดาวน้อยเจ้าลอยสูงเด่น ใครๆเขาก็แล ว่าเจ้าสูงเด่นเหนือดาวดึง เจ้า เป็นดาวที่พี่อาจเอื้อมไม่ถึง อยู่เหนือดาวดึง พี่จึงได้แต่มอง ดาวเอ๋ย ก็นั้นเจ้ายังไร้ค่า ใครๆก็ยังรักไม่เลิศเลอกว่าแสงดาวเรืองรองเจ้า สกาวจึงมีคนเฝ้าคอยปอง เด่นเหมือนดาวทองสักวันจะมองวิญญาณ ขอบคุณครับ มีอะไรครั้งขอแต่เพลงนี้ผมชอบ ขอบคุณครับ อีกเพลงหนึ่งครับเพลงสุดท้ายขอมาหนูไม่แม่นเนื้อนะหนูต้องดูเนื้อไปด้วย ต้องช่วยหนูร้องด้วยคำวอนก่อนลา
ถ่ายรูปก่อนแล้ว
ขอบคุณครับ นะ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับคุณทุกคนครับ ต่ออีกชั่วโมงได้ไหม ไม่ไหวนะ วันนี้อัดเพลงแต่เช้าแล้วนะ
แม่ต้องบอกว่าจบแล้วเหรอมาไกลแล้วเนี่ย
มากัน
แล้วนี่ก็เพิ่งมา
มาช้าเองอ่ะ
นาทีพี่
แล้วตุ๊กกลับบ้านเหรอครับ
มันต้องมีค่าอะไร
หนูเห็นเป็นอะไรของใครไม่รู้ในเฟซบ้านใครไม่รู้เต็มเลยตัวของหนูอะ ฮะของแม่ใช่ไหม หนูจะดูอุ้ยบ้านใครบ้านฉันเต็มบ้านใครไม่รู้
เดี๋ยวอันจะมี FC พม่าเยอะเลย
พม่าเลยเหรอครับ ผมอยากได้ไปทางพวกแบบปารีสไม่มีไหมฮะ อะไรนะ ออสไหนออสปลอมมันไปซื้อก็ใช้ Google Translate
อันนี้จะไปแขวนที่หน้าบ้านนะ
แขวนหน้าบ้านเลยเหรอครับ
ใช่ใช่ ขายของขายของดีเลยนะ
เอาไปบังแดดนะแม่เนาะดีเลยครับมันไม่ต้องเซ็นก็ได้มั้ง จ๋า ขอบคุณครับ ข้าวเหรอฮะที่เกี่ยวมาเหรอครับขอบคุณครับ นาของแม่เนาะดีมากเลย โอ้โหเคี้ยวกรอบเลยเนี่ย ขอบคุณครับ กรุบกรุบเลยขอบคุณครับแม่เดี๋ยวฝากน้องโบไว้ จ๋า อ๋อโอเคครับน้องโบมารับซองจากมือ ถอนใส่บัวสวยๆ คนขับรถน้องไรอัน พี่เบียร์ เพื่อน อ้าวเพื่อน เรียงแถวกันมาครับ เราเด็กผู้ชายเราถ้าเราเคารพปกติก็คืออย่างนี้ใช่ไหมแต่
แล้วใครถ่ายให้
ย่อ ถอนใส่บัว เอาสวยๆนี่คือมาถอนบนนี้ แม่ผู้ใหญ่เขาดู ขึ้นมาถอนบนครับถอนสวย เราเป็นครูนะเราเรียนครู มาเลยครับมาเลยครับหน้าโหมดคิตตี้ โอ้ยยอดสวย เหลือใคร อาจารย์เดีย โอ๊ยแต่ จานเคยย่อเหมือนเตะไตก้อย คนสุดท้ายครับ เพื่อนครับ
ตั้มไงยังมีตั้มนะ ตั้มยังไม่ได้
ไม่เถียงมันกันมาเลยแม่ เอาผิดซองอ่ะ แม่เขียนผิดอ่ะ ต้องเป็นแฟนน้องต่อ ไอต่อ แม่เขียนแฟนน้องตั้มว่ะ ต่อเอ้ยเคลียร์เองนะต่อเคลียร์เองเคลียร์เองนะเพื่อน นี่มาพาเขาขึ้นมาด้วย
ไปเคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อน
อยู่เอาให้กำลังใจเขาหน่อยพาขึ้นมา
เขาเขินไงลูก
ไม่ต้องเขินเราไปเที่ยวกันมาแล้ว
ต่อเป็นเรื่องเลยลูก
ถอนถอน เห็นไหมครับ สุดท้ายครับบุคคลที่ อาวุโสที่สุดในกลุ่มนะฮะน้องตั้มเพิ่งไปออสเตรเลียมาด้วยนะฮะ
เมนเบิร์ด
ใช้สิ่งที่เป็นประโยชน์นะ มาไปเที่ยวออสเตรเลียเขาให้ที่บ้านให้30 ดอลลาร์ ต่อวันนะ ไม่พูดสิ่งที่มันซื้อด้วยแต่มันซื้อสิ่งไร้ประโยชน์ไป25 ดอลลาร์แล้วอะ ขณะที่ข้าวมันยังไม่ได้กินอ่ะ จ้ามาเลยครับ
นี่พี่ใหญ่พี่ใหญ่
เก็บสร้อยไว้ดีๆนะ
เพราะเนี่ยเส้นนี้อันดูไว้นะ
เดี๋ยวแม่ไปขูด ของแม่เล็กลงเล็กลงไม่ถึงจุด จ้าใช่ไงใครมาตามเลยอัน ครบแล้วเนาะมาตู้อีกทีไหมฮะถ่ายรูปอีกทีไหมมาตู้ เรื่องวันเกิด36 36
ไม่สวยวันนี้สวย
60โอเค
ถ่ายคุ้ม
60แล้วฟันยังสวยอยู่เลย คนอะไรอ่ะ ฟันสวยเพิ่งดัดเสร็จ เพิ่งถอดเหล็กเมื่อวานนี้ ขอบคุณครับแม่น่ารักที่สุด
อันเมื่อวานไปหาอันนะ
เมื่อวานไปหาหนูใช่ไหม
ตอนแรกเขาจะไม่มาเพราะว่าเขาจะไปแต่งตัว
อ๋อ
ปรากฏว่าคิดถึงอัน
นี่ได้ข่าวว่าเขาบีบว่าห้ามน้องโบบอกแล้วว่านี่เป็นงานเกิดมันเกิดแม่ตุ๊ก แต่หนูไปงานมาแต่คนพูดนะ25วันเกิดแม่ตุ๊ก25วันเกิดแม่ตุ๊กไอ้บอกอ้าวรู้ได้ไงใครบอกก็ใช้ไปงานเขาพูดกันตลอดเลย ไม่จะไม่รู้ได้ไง
อันแล้วไม่
ใช่ไหม แม่ใครบอกแม่ก็เป็นคนบอกเองว่า25นี้แม่ขอทำมาแล้วทำไมนะ แม่ลืมแล้วเหรอ หนูว่ารู้ตั้งแต่เขาโทรมาจ้างงานแล้วเขาบอก
ใช่อัน
รักเขานะ อ่า
ถ่ายได้เลยเหรอ
เราไม่จบเมื่อวาน
โทรไปตามเขาให้
โทรไปตามใช่ไหมให้กลับบ้าน
ไม่ไหวหรอก
ไม่ไหว
เสร็จแล้วปรากฏลืมใส่ฟัน
ลืมใส่ฟัน รีบมา ไม่น่าแล้วไม่มาหน้าเวทีเลยนั่งเก้าอี้เราก็ว่าแม่ตุ๊กไปไหนว่าไม่มาไม่มา เฮียวหน้าเวทีเลยนั่งอยู่อ๋อน่าจะปวดขาเหรออ๋อไม่ได้ใส่ฟัน โอเครู้กันรู้กัน รู้กันไหมครับผม รู้กันรู้กันขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพครับขอบคุณครับ โอเคขอบคุณครับ
ขอถ่ายด้วยยังไม่ได้ถ่าย
อีกคนนึงอ่ะ
พรุ่งนี้เจอกันไหมเนี่ย
ครับ
ขอถ่ายด้วย
ขอบคุณครับ
แม่โคราชแม่โคราช
แม่โคราชแม่โคราช
อันนี้นั่งรถทัวร์มานะ
นั่งรถทัวร์ใช่ไหมฮะดูใจคนหนึ่งก็ใช่ไหม ขอบคุณครับแม่ ขอบคุณครับ อีกคนนึงเหรอครับมาใหม่คนนึงฮะ
สองคนลูก
อีกสองคน
แม่การ
ขอบคุณครับคิดถึงครับขอบคุณครับเดี๋ยวไปโคราชใหม่
แม่
ครับผม
แม่อย่าลืมขอเพลงด้วย
แม่
หิวน้ำ
มารถทัวร์เหรอจ๊ะแม่ กลับรถทัวร์กลับวันไหนแม่ กลับวันนี้เดินทางปลอดภัยนะครับ ขอบคุณครับแม่เดินทางปลอดภัยนะครับทุกคนครับขอบคุณมากๆครับ Love you มา คนมาช้าคนมาช้า
มาช้า
โอเคครับแม่สวัสดีครับ ผมขอเก็บของก่อน ได้ครับ มาครับ